เปิดใจเจ้าของคลินิกเสริมความงาม หลังโพสต์ตามเมียหลวง อาสาโมทั้งตัว ฝากเพื่อนๆช่วยติดต่อพี่เขาทีนะคะ ว่าได้ดูคลิปผู้หญิงคนนึงแล้วรู้สึกสะเทือนใจมาก ที่สามีทิ้งเธอและลูกๆไปแต่งงานใหม่ โดยที่เธอถือทะเบียนสมรสเข้างานวิวาห์ของสามีของเธอ ใครเป็นเพื่อนกับผู้หญิงคนนี้ ช่วยทักไปบอกพี่เขาทีนะคะว่า วาและหมอต้องการทำศัลยกรรม modify ให้พี่เขาทั้งตัวแบบไม่คิดตังค์หน้า หุ่น นม จนสวยสับไปเลยค่ะ #ทีมเมียหลวง รักษาไม่ดีหันมาอีกทีไม่มีแล้วนะคะ เพราะต่อไปพี่เขาจะสวยมากๆ คุณฉัตรชดาภากล่าวว่า เมื่อ 3 ปีที่แล้ว ตนก็เคยเป็นคนรูปร่างอ้วน ผิวคล้ำ ถูกปรามาสว่าไม่สวย และโดนแฟนทิ้งเหมือนกัน พอตนเห็นกรณีนี้ก็รู้สึกสะเทือนใจ ใครที่มีครอบครัวแล้ว เห็นก็คงสะเทือนใจเหมือนกัน ยิ่งสามีมีเมียน้อย ยิ่งสะเทือนใจมาก อย่างกรณีนี้ต้องเดินไปในงานแต่งของสามีตัวเอง ต้องใช้ความกล้าด้วย ผู้หญิงคนนี้คงใจสลาย ก่อนที่จะโพสต์ ตนดูในไลฟ์แล้วทักไปหาเจ้าตัวทาง Facebook โดยตรง แต่ยังไม่ได้รับการติดต่อกลับ อาจจะเพราะมีคนทักไปเยอะหรือยังไม่ว่าง ตนเลยตั้งใจว่าจะโพสต์เพื่อหวังให้คนแชร์ไปถึงพี่ผู้หญิง ตั้งใจจะเป็นสปอนเซอร์ให้พี่เขาเลย ตนตั้งใจจะทำหลายอย่าง แต่ต้องดูว่าพี่เขาอยากศัลยกรรมส่วนใหญ่อย่างไรบ้าง